อุ้ยมาคำรามอ่ะ
อุ้ยมันมาใกล้เรามากเลยว้าย
สีเขียว สามรถ
รถอะไรมั่ง
รถเสือ รถสิงโต รถเสือดาว
โอ้ดีไม่ดีใจเลย
นี่ โอ้นี่ไง อุ้ยโอ้ย โอ้ย fuck it โอ้
บักกะบักกะบักกะ
พอไฟแดงเดี๋ยวมันจะย่ำมือไฟติ้ง
เมื่อกี้เกือบแล้วนะเนี่ย ว้าย
เกือบงับมือไฟติ้งอ่ะ
โอ้โห
หมดแล้วเฮ้ยเก็บไว้อันนี้ยีราฟนะ ยีราฟอันนี้สุด ยีราฟตื่นเต้นสุด
พอหรือยัง
เดี๋ยวฟิตติ้ง
พอยัง
เดี๋ยวฟิตติ้งให้อันนึง ไป
ไป ไป
ไปเลย
ยังปิดไม่สนิทอะกระจก
ไปเลย